แซ่บก็มากินนำพ่อใหญ่สายเด้อ พี่น้องหมดสู่คู่สู่คน มาเบิ่งกินนำกัน สวัสดีครับ พี่น้อง พบพ้อกับพ่อใหญ่สายคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มีแนวมากินเล่น ว่าง อาหารว่างๆ เด้ มีลวกจิ้มพี่น้อง ลวกสะไบนางกับเนื้อ อาหารว่างพ่อใหญ่สายมากินนำกันเด้อพี่น้องหมดสู่คู่สู่คน ผู้ใหญ่เป้นทางชัยภูมิ ช่างอานนท์มากินนำกันเด้อ พ่อใหญ่โตน หมอทิดปุ๋ย มากินนำกันหมดสู่คู่สู่คน ทั่วประเทศนี่ล่ะพี่น้อง มากินนำกันนี่ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็ได้ลวกสะไบนางได้นี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง อาหารว่างๆ เห็นพ่อใหญ่สายกินเลย เห็นพ่อใหญ่สายกินก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายได้เด้อ สู่คู่สู่คน มาเด้อ ไอ้กิทั้งบ้านกุสอดเอ้ย สร้างกิ มากินนำกัน กำลังกินลวกจิ้มอยู่นี่ ฝูงบินต่ำก็รบกวนเด้อพี่น้อง บ่หลายดอก อยากพี่น้องแซ่บมากินนำพ่อใหญ่สายเด้อ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้มื้อนี้ บรรยากาศก็ดีอยู่ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ ข้าวก็ตายหมดแล้วล่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้หมดสู่ผู้สู่คน จักข้าวจักโรคโควิดพี่น้องเอ้ย เต็มมาโลด พ่อใหญ่สายก็สิได้จบการกินลวกจิ้มไว้ก่อนเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีเอฟซี อันนี้เพิ่นมาให้รีวิว อันนี้บักมังคุด พ่อใหญ่ก็สิ อันนี้เอามังคุดให้เบิ่ง กับข้าวพ่อใหญ่ก็สิหยุดไว้ก่อนนี่ เอฟซีเพิ่นมารีวิว บังให้มารีวิวมังคุดเพิ่นนี่ เพิ่นส่งมาให้นี่ พี่น้อง มังคุด มาแต่ทางใดดอก ศรีสะเกษทางเฮาพุ้นล่ะนี่ เพิ่นให้มารีวิวให้เบิ่งนี่ พ่อใหญ่สายก็สิกินให้เบิ่งมันหวานบ่ โอ้ หวานคักพี่น้องเอ้ย มังคุด อยู่บ้านพ่อใหญ่สายก็มี ผู้ใดสนใจก็เชิญติดต่อได้ หลังจากพ่อใหญ่สายกินรับประทานแล้วเรียบร้อยนี่ เชิญติดต่อ มังคุดหวานคัก เอ้ย หวาน คลิปนี้พ่อใหญ่สายก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้อง เห็นพ่อใหญ่สายกินก็กดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่สายนำแด่ พ่อใหญ่สายก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่